สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ฝนหยุดไป3 วัน กลับมาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เช้านี้ก็ไม่มีวี่แวว ว่าจะเจอแสงแดดเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับ เดินสำรวจขอบสระนะครับ ดูต้นไม้ที่ปลูกครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ ตก ปล่อยๆรินๆนะครับ ปะแปะปะแปะนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ น่าจะ 5 เดือนแล้วนะครับ ก็เริ่ม เติบโตขึ้นนะครับ ปีนี้ฝนดีครับ ตกต่อเนื่องนะครับ กับดินก้นบ่อนะครับ อาศัยการคุมโคลนนะครับ นำเศษหญ้ามาช่วยคุมนะครับ ตามศาสตร์พระราชาเรื่องการห่มดินครับเพื่อนๆนะครับ ก็พอให้เห็นความเจริญเติบโตได้บ้างนะครับ ปลูก กล้วย ไว้ตลอดแนวนะครับ หวังว่าจะให้เป็นพืชพี่เลี้ยงเวลาหน้าแล้งนะครับ ไปดูน้องปลาหน่อยนะครับ เพื่อนๆนะครับ น้ำดีมากเลยตอนนี้ สูง ถึงขอบเบิมเลยนะครับ เลี้ยงปลานิลไว้นะครับ ปล่อยไป1,000 กว่าตัวนะครับ เช้าๆก็ นำบรรยากาศสดชื่นมาฝากเพื่อนๆนะครับ แปลงนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทำสวนนะครับ ใช้ชื่อสวน บ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ เป็นชื่อลูกชายนะครับ เอามา ถ่ายทอดบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ